ขอ นบน้อมสักการพระไตรรัตน์ ช่วยขจัด โพยภัย ทุกภัย หาย เจริญสุข สาธุชน ทั้งหญิงชาย มามากมายร่วมบุญ หนุนความ ดี สุภเลิกเบิกชัยในมงคล เพิ่มพิบูลพูนผล ในวิ ถี ฉลองวัด สุทธาวาสอารามดี ยี่สิบห้าปี ยิ่งใหญ่ ใน อเม ริกา เป็นบุญดีมงคล อันยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจคนไทยทุกท่าน นะ ได้สร้างวัด ต่อเนื่องทุกวันมา เป็นคุณค่า อารามดีที่ควร ชม เป็นวัดสวยงดงามน่าชื่นใจ ท่านเจ้าคุณ ท่านได้ใจสุข สม สร้างวัดนี้ ให้ได้ สมอารมณ์ ทุกคนชมช่วยกัน มั่นทำดี ท่านเจ้าคุณศักดิ์ชัย ผู้นำบุญ ช่วยคำจุนสุทธาวาสให้สด สี นำทางจิตวิญญาณสร้างความดี สาธุชนน้องพี่ ร่วมด้วย ใจ ใจ ก วันแรกมาจนถึงวันนี้ สาธุชนน้องพี่ดูสดใส มาร่วมบุญสร้างวัดให้ก้าวไกล ทุกดวงใจสดสีทวี ธรรม อาจเนื้อจะมีปัญหา และอุปสรรค การสร้างวัดต้องใช้ทุน อุปถัมภ์ สร้างวัตถุสร้างจิตใจ ไปด้วยกัน ทุกทุกวันต้องเพียรและอดทน กว่า จะมาเป็นวัด สุทธาวาส ต้องกระวีกระวาดหลายแห่ง หน ต้องเช่าบ้าน บางครั้งก็กังวล กว่าจะพ้นปัญหา พาให้ งาม มา วันนี้ภูมิใจที่ได้เห็น ขอให้เป็นวัดร่มเย็นเน้นองค์ สาม เดินตามรอยพระไตรรัตน์ ทุกโมงยาม สุทธาวาสสง่างาม ด้วยความ ดี โมทนาบุญกุศล ที่ท่านช่วย วัดเราสวย มีค่าและราศี สุทธาวาสชื่อสวรรค์ชั้นภูมิดี สาธุชนน้องพี่ ในที่นี้สาธุการ ทุกท่าน เทิน สาธุสามครั้งโยมสาธุ สาธุ สา ธุ วัดสุทธาวาสจงเจริญ